เด้อเทวดาอารักษ์ปูตาลักบ้านลักเมืองที่สถิตอยู่ที่แห่งนี้ซอยเปิดทางให้ดวงวิญญาณของอีพอไพบูลย์ศรีวิชัยคุณพ่อปันนาวันคุณเมกองมีนาวันนะครับผมถ้าได้ยินเสียงกองเสียงกองได้ยินเสียงหมอลองเสียงหมอลำได้กินทุกกินเทียนให้รับเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่ลูกเต่าเราหลานสั่งนะครับทำบุญหายเด้ออีพออีเมเฮา โอ้ยขันกามตอง จองเซเว่น โอ้ยเดโน โอ้ยนา โอ้ยโน โอ้ยละนา นี่ล่ะคุณพ่อเอ๋ย นี่ล่ะคุณแม่เอ๋ย มือนี้เป็นมือเต้าเลิกเงายามดี ตกระวางราศีพาเลี่ยมบางมุงกัง บังเพื่อไปภายหน้า ศรัทธา ได้เพื่อแผ่ แน่เอาใส่มือนี่บ่มีใดว่าเปลี่ยนแปลง ศรัทธาเพิ่นได้แจ้ง บอกเล่าการทำบุญ ลงทุนไปหลายพันส่วนก็เตรียมใบ มีสบายทั้งพื้นผ้าแพรวาและมุงมานมีน้ำสมน้ำหวานทั้งขนมข้าวต้ม สมเจ้าได้แต่งทาน ลือกันไปสู่บ้าน ให้มากินมาทานน้ำทานอย่าพอยาย มีของกินทั้งเครื่องใส่ เตรียมพร้อมคู่สู่แนว ศรัทธาใส่ดังแก้ว บ่มีสิ่งสิปุนปาน จ้างผู้ลามาลามคำคืนก็ยืนฟอน สั่งมาอ่อนซอนเด ศรัทธาเอ้ยพัญญาพอ จังแม่นบุญผมนอชาติก่อนเคยได้ รวมกุศลสร้างร่วมต่อกัน ตื่นมาชาตินี้นั้นจังได้ตอบลำฉลองลำฉลองในงานผ่านผู้ฟังบ่ดังราวจังแม่นใจเล่ากวง บ่มีแนวสีขีที ได้เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องไผ่กากินอิ่มทองแนวบกพองนั้นบ่มี มือนี้เป็นมือทอดสังฆทานสิขอเชิญวิญญาณ วิญญาณผู้ที่ตายเนื้อไปนั้น ยกพระขันทั้งห้า ย่อมาแล้วว่า อ่านคาถาเรียกเอิญ เชิญเจ้าให้ด่วนมา ว่าเอหิปิยัง สังกตัง วิญญาณังอิทังสหังตี สามที่แล้ว สิขอเชิญเอิน ว่า ลามาสา เด้อ วิญญาณเอ๋ย ได้ยินเสียงผู้ข้า ให้มาเฝ้า อย่าสุนานเอ้ยเด้นอ เอ้ยนะโอ้ยนอโอ้ยละนา นี่ล่ะคุณพ่อเอ๋ย นี่ล่ะคุณแม่เอ๋ย วิญญาณเจ้าได้พ่อยพัดผ่านไปอยู่ทินนอแดนใด หรืออยู่ไพดงนาหมู่พนาแนวเหนือหรือเป็นเสือเป็นสางควันคลางอยู่กลางละเอา เป็นนกมุมนกเอาแรงเศร้าให้อ่านคอนเป็นกาแตกาจรกะหอกลอนลิงลม อยู่ป่าสมหินข้างบางกะเล่นเห็นอมผมหมอลำสิขออื่นเชิญเดืออย่าสาอยู่ อยู่ในถ้ำในภูสู่จอกหลอกไม่อยู่ในไผ่ดันกวางขวยคันเจ้าดันดอน วิญญาณเจ้ากลายเป็นนกน้อยน้อยก่อไผ่กินบักขีหรือกลายเป็นชะนีเจ้าจังได้แขนทวง หรือตกอยู่ลุ่มพวงกลางป่าหิมพานต์หรือเป็นนกเข้าล้านไปนางอ้อยอยู่ต้นบาไปนางอ้อยนางขาพ้นแจนากามหัวทุ่ง ลายามฟ้าตกฝนลง เจ้าสิไปขันอยู่สวนโอ้ อาศัยโมน แม่นอยู่ใส่ ดวงวิญญาณ โอ้ยนะโอ้ยนะโอ้ยละนะ นี่ล่ะคุณพ่อเอ๋ยนี่ล่ะคุณแม่เอ๋ยพวกลูกหลานมีแต่ห้องแต่ให้คือหอดจมน้ำลาย รอตามสายหัวหน้ากะสั่งหาย้ำเจ้า ย้ำเนื้อผ้าขาวน้ำตาพังอยู่ยาวยาว ซุ่มเอาอาและพี่น้อง ทนห้องกองน้ำตาหรือตกอยู่ปากตา ไก่ตาวังสมุทร บ้านป่าสุดอินเขินสีถูกเอินให้น้ำเอินเชิญให้มาเด้อเดี๋ยวนี้อย่านี้ไก่ขลายห่างงอยอยู่วางปลายแหนอยู่ปลายแค้นหยอดดอแดอยู่ปลายแตกแกนหล่อนขอให้ทอนอวยคืน หรือตกอยู่ลุ่มพื้นอโนราแทนไกล หรือพอท่านไปใส่อยู่นำนอแถวนี้หรือว่ามีแนวซ้ำพญากรรมพันผู ยมมาทูตก็ให้เดี๋ยวนี้ให้ปล่อยมา ตัวผู้ขามีชื่อว่าทวีศักดิ์ขอวิ่งวอนวิญญาณวิญญาณผู้ที่ตายนอไปแล้วแม่นอยู่ใส่ก็ตามแล้วให้ขึ้นมาบ้านเก่า อยู่ในภูมิในเราอยู่ป่าเล่าและป่าออกขอให้เจ้าอวยคืน รู้ตกอยู่ลุ่มพื้นอนุราแสนไกลขอให้มีแนวไปกาสิบหูให้เราหูขอให้เทวทาน นำวิญญาณขึ้นมา สู่ ให้มาความในวง มาห่มลูกห่มเต้ายำเศร้าสีแจกทานมีทั้งหวานทั้งสมขนมจีนสีนตอนมีสะท้อนทั้งหมอนลายทั้งหมอนคิดหมอนได้แพร่ลายผ่าสลุงมีทั้งเสือและส่งเตรียมพร้อมคู่สู่แนว รับกองบุญส่วนนี้แล้วจังไปเกิดไปขานเด้อคุณพ่อไพบูลย์ศรีวิชัยเด้อ รับกองบุญส่วนนี้แล้วจังไปเกิดไปขานเด้อคุณพ่อปันนาวันเด้อรับกองบุญส่วนนี้แล้วจังไปเกิดไปขานเด้อแม่กองมีนาวันเด้อรับกองบุญส่วนนี้แล้วจังไปเกิดไปขาน ไปวิมานเมืองเมนบอนแดนสวรรค์ บ่มีโรคอายบ่มีเจ็บบ่มีตายบ่มีเฒ่าบ่มีแก่มาสาเด้อคุณพ่อมาสาเด้อคุณแม่รับกองบุญน้ำลูกเต่าเอาแล้วจังค่อยไปหนีให้ไก่มาละพล เมืองคนอย่ามาผ่านโลกมนุษย์สงสารมีแต่ขอแต่เขียวชิงยังเจ้าแข้งนี้ในเมืองคนมีแต่กินกับเล่งสองแนวเป็นตาหนาย ไปบ้านมันสำบายอยู่ป่าสาทคณะเก่าสาร สวรรค์ละพูนแม่นลาบลไม้ ดวงวิญญาณ โอ้ยนะโอ้ยนะ โอ้ยลานา สาธุเด้อดวงวิญญาณของอีพอไพบูลย์ศรีวิชัยคุณพ่อปันนาวันคุณแม่ของมีนาวันถ้าได้ยินเสียงหมอลองหมอลำได้กินถูกกินเทียนเสียงของเสียงของแล้วแห่ประดับโอสนบุญส่วนกุศลที่ลูกเต่าเราหลานสร้างนางกระทำบุญหาเด้อพอเด้อแม่เด้อนะครับผมขั้นดวงวิญญาณของอีพอเฮาตอนนี้นะครับผมขอให้เทวดาอารักษ์ผู้ตารักบ้านรักเมืองซอยเปิดทางให้ดวงวิญญาณของอีพอของอีเมเฮานะครับเห็นมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลในเด้อนะครับผมขั้นดวงวิญญาณของอีพออีเมเฮามีสุขอยู่ตอนนี้ก็ขอมีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปขั้นดวงวิญญาณของอีพออีเมเฮามีทุกข์อยู่ตอนนี้ขอให้พ้นทุกข์เด้อพอเด้อแม่เด้อสาธุ อ่ะเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีการ